ThailandComing
本节目由好吃还不贵的泰国精品果干 B Fruits 冠名播出，泰国果干就选 B Fruits。现在在淘宝乐活市零食商行即可购买哦。
泰国情报局一聊就变态。大家好，我是 Rocky。啊，我今天的话呢，又给来了一位美女，真的请了好久，终于来了，
终于来了
开心吗？
！Hello，大家好，我是 Honey，很开心可以跟你一起主持节目。
我觉得我们一开始就这样互相吹彩虹屁就不太好，
对对对，
<laughs> 毕竟也是同公司的啊。然后之前其实有曾经一起直播过，但是没有一起录过影，对不对？
有，对，
对，OK。那今天的话呢，为什么会把我的小师妹请过来的话呢？是因为有一位老朋友来到我们节目了啊，之前曾经来我们节目，然后我后来去回看我们那期节目，虽然他们是来宣传作品的，但是我们聊了相当长一段时间的男士内衣的问题，
可以可以。
<laughs> 就是后后来会反思说为什么我们的节目会这个走向，但是当时也是聊得很开心了。那么今天也要看一下他跟他的新伙伴会跟我们的节目碰撞出什么样的火花呢？让我们欢迎大帅哥น้องฟลุ๊คนะครับกับ他的新搭档น้องต่อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
ครับผมครับ น้องเอ่อฟลุ๊คนะครับมาครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วครับ
ยังจำได้แล้วไหมครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้คุยอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราคุยเรื่องรักนาย My Life ถูกไหมครับใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็ตอนนี้ผมยาวขึ้นครับไม่รู้ว่าพี่ล็อกกี้ยังจำได้หรือเปล่าจำได้ใช่ไหม
ครับ จำได้
ผมยาวกับผมสั้นไหนหล่อกัน
เอ่อ
อ่า long hair or
หล่อแบบ different style นะ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าเป็นแบบผมสั้นเนี่ยจะคิดว่าเหมือนเป็น boy next door มากกว่า ก็คือแบบเหมือนเป็นแบบนักกีฬานิดหน่อยอะไรอย่าง
ใช่ใช่
อืม
นี้ใช่ เพราะว่ามันผมสั้นไงจะได้แบบดูแบบมี energy มากกว่า แต่ว่าถ้าผมยาวอ่ะมันดูแบบเหมือน rock star
โอ้ rock star
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ่อที่สามารถแบบไปร้องเพลงที่คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
อืม
โอ้ย
โอ้ย แบบนี้ใช่ไหมเออนี่นี่ทำไมไว้ผมยาวครับ
นี่เลยครับผมเพราะว่าถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ๋อเพราะว่าจะถ่ายซี
อ๋อ
ใช่
รีส์นี้เอ่อคือเป็นเพื่อจะเข้ากับ character ใช่ไหม
ใช่ครับ character ในเรื่องเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกคือผมยาวครับผมเราก็เลยแบบตอนแรกคือจะใส่วิกหรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไว้เองเราเลยแบบขออนุญาตไว้ผมยาวเองดีกว่าครับใช่
ครับ เออ ครับ ครับน้องสามารถทำแบบนี้ให้เราดูหน่อย
ทำได้ทำได้นี่ใช่ไหมครับ
เออ โอ้ดีเลย
เนี่ยครับ โอ้ยปวดคอ <laughs> ได้
ผมจะยาวกว่าฮันนี่เลย
ควรจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ของแชมพูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราน้องฟุกคิดว่าทรงผมเนี่ยยังจะไว้อีกนานไหม
อะไรครับพี่ล็อกกี้
แล้วว่าเดี๋ยวจะตัดไปแล้ว
ก็จริงๆอ่ะคือตอนแรกที่ช่วงแรกที่ไว้มันก็รู้สึกมีความรู้สึกรำคาญเหมือนกันนะพี่เวลาเรากินข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยผมมันเข้าตาเข้าปากอะไรเงี้ยแต่พอ
เออ ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผมก็เพิ่งเข้าใจความรู้สึกว่าแบบเออผู้หญิงนี่เขาผ่านมาได้ยังไงเนาะใช่แต่พอเราได้ไว้ไปสักพักแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มชินไปกับมันนะ
อืม
ถามว่าจะไว้ไปอีกนานไหมก็ กะว่าจะให้ยาวถึงประมาณนี้เลยครับผม
อ๋อเกินเลย
จริงเหรอคะ
เฮ้ย
กลางหลัง
ยาวเกินไปยาวเกินไปละ
จริงๆ ใช่ยาวไปเหรอ
ยาว
ยาว
โอเค
ไปเหรอ
ไป
เดี๋ยวไปตัดก็ได้
เป้าหมายของน้องฟุกคือเป็นดาราสาวใช่ไหม
ไม่ได้
อะไรยังไง
ผู้ชายก็ไว้ผมยาวได้
เรา
ได้ได้
เราว่าต้องหาวิธีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
เอ่อเพราะว่าผมยาวก็สาสามารถทำทรงผมแบบหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เออหรือว่าจะไปลองแบบ
หมุนโบอะไรก็ได้
ทุกสไตล์อะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆก็น่าลองนะพี่อืมใช่ครับ
น่าลอง แล้วโอเคน้องต่อนะครับผมมาครั้งแรกแล้วขอแนะนำตัวด้วยนะครับกับแฟนคลับชาวไทยครับ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับผมชื่อต่อนะครับต่อคมกริชนะครับ
ครับผมครับครั้งนี้ก็คือร่วมมือในเอ่องานศพกระซิบใช่ไหมศพกระซิบนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า
อ่า ถูกต้องครับ ใช่
The Whisperer นะครับผมคือ
The Whisperer ครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้มันมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับอ่าเป็นซีรีส์แนว horror นะครับซึ่งเป็นแนวแปลกใหม่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นในซีรีส์วายใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
ใช่ครับผมเป็นซีรีส์วาย
โอ้
horror แล้วก็
อืม
คือมีเรื่องราวของแต่ละตัวละครให้แฟนๆติดตามกันครับเพราะว่าเรื่องราวของทุกตัวละครเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันแล้วก็ผูกเป็นเส้นเหมือนว่าให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นครับพี่ล็อกกี้
สามารถ spoil อะไรบ้างหรือยังครับคือโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ เอ่อเรียกว่าอะไรโครงสร้างของ
อืม
เรื่องหรือว่าแบบมีสิ่งแบบไหนที่แบบ
อืมให้ spoil ใช่ไหม
spoil เลยเหรอ
ใช่น่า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 ติดตามอะไรอย่างเงี้ย
spoil เรื่อง คุณ spoil ให้แฟนคลับ
เอา ก็ซีรีส์อ่า The Whisperer นะครับก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นแนว horror ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ก็อยู่ที่ทุกๆตัวละครเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยมีเรื่องเรื่องราวเข้ามาหมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกๆคนเนี่ยในตัวละครเนี่ยเปรียบเสมือนมนุษย์จริงๆ
ใช่
ครับ
มีความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นทางรักโลภโกรธหลงก็คือแทนคำว่าเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็คืออ่าจุดจบของแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันรับประกันว่าผู้ชมเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะหักมุมยังไง สิ่งที่อยากจะให้ติดตามก็คือสิ่งนี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคุณไม่มีทางรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีจุดจบยังไง
欢迎回到泰国情报局的节目现场。本节目由好吃还不贵的泰国精品果干 B Fruits 冠名播出，由泰国亲妈芒果糯米饭联合特约播出。现在在淘宝、拉兹大还有盒马鲜生都可以购买哟。
ครับคือรู้สึกว่าแบบทุกครั้งอะที่ฟังแล้วถ้ามีแบบแนวใหม่ๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบแฟนคลับโดยเฉพาะคนจีนนะเขาก็จะเอ่อมีประโยคว่านี่ซีรีส์ไทยอะก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
นี่เป็นสิ่งที่เราเราจินตนาการไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งครั้งนี้อ่ะเป็นเอ่อน้องต่อ
เป็นครั้งแรกใช่
เป็นเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับผมแต่ว่าเอ่อน้อง
ครั้งแรกอ๋อ
มีประสบการณ์มาแล้วนะครับเราร่วมมือกันเป็นครั้งแรกแล้วก็เล่นแบบแนวทางแบบแปลกใหม่อะไรอย่าง
ประสบการณ์
อืม
เงี้ยมันพอมีประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วประสบการณ์แนว horror จริงๆต่อก็ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ตรงๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการเรียนรู้ผ่านไม่ว่าจะเป็นจากดูซีรีส์แนวนี้ให้มันเยอะขึ้นดูหนังให้มันเยอะขึ้นแล้วก็เอามาปรับเพื่อที่จะเอามาเล่นซีรีส์กับพี่ฟลุ๊คครับใช่
ครับผมครับแล้วเราได้แบบสอนเขาอะไรบ้างไหมครับ
สอนครับเราก็พยายามคุยกันแล้วก็แบบ พยายามต่อบทด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราสองคนเป็นคู่รักกันครับเป็นคูณแล้วก็ตาวซึ่งเป็นแฟนกันที่มาอยู่ด้วยกันก็เลยต้องมีความเหมือนว่าพูดคุยกันมากขึ้นใช่สนิทกันอะไรเงี้ยเพื่อเวลาเราถ่ายทอดมันออกไปผู้ชมดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทของตัวละครครับ
ต้องสนิทกันใช่
ครับผมแล้วคือสอนแบบทั้งในกองถ่ายแล้วก็แบบ หลังเรื่องงานใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องงานเราก็พยายามพยายามคุยกันตลอดมีปัญหาหรือว่ามีอะไรเราก็ปรึกษากันพูดคุยกันเหมือนเป็น
ใช่
best friend อีกคนนึงเลยครับใช่
อืมพี่ฟลุ๊กก็ช่วยสอนตลอดด้วยความที่ผมใหม่ในประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงแล้วก็มาทำงานในสายนี้ครับมีอะไรผมมีอะไรที่แบบเครียดหรือว่าวิตกกังวลเงี้ยก็จะมีพี่ฟลุ๊คที่ช่วย support แล้วก็ช่วยสอนผมตลอดใช่
ครับแล้วเครียดเรื่องไหนบ้างครับมาก
อืม
อ๋อ
ที่สุด
เครียดเรื่องอะไร เครียดเรื่องไหน
จริงๆก็หลายๆเรื่องนะคะแต่ว่า
ครับ
อ่ะอย่างที่บอกว่าด้วยความที่ผมใหม่มากประสบการณ์เข้ามาทำงานเนี่ยมันก็ใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอ่านบทผมก็ยังอ่านไม่ไม่ค่อยเก่งใช่พี่ฟลุ๊คก็จะช่วยสอนแล้วก็ช่วย support ในหลายๆเรื่องที่ผมไม่รู้มาก่อนใช่ครับแล้ว
อืม
ทีนี้เขาก็จะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเหมือน best friend เวลามีความเครียดหรือว่าวิตกกังวลในเรื่องของซีนแต่ละการแสดงเนี่ยครับก็จะมีเขานี่แหละครับที่ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยฮีลใจให้เราแบบทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สนิทใจในการทำงานมากขึ้นใช่
คือ คือจริงๆเจอกันกับเอ่อน้องน้องฟลุ๊กนะครับผมดีใจมากเลยนะเพราะว่าน้องฟลุ๊กเนี่ยเป็นคนที่คุยง่ายแล้วก็นิสัยดีมากเลยผมยังจำได้ว่าครั้งที่แล้วนะเราคุยแบบสักสิบนาทีเกี่ยวกับกางเกงในทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ สิบนาทีเหรอคะ
ใช่ผมผมจำได้
จำได้เลย
จริงเหรอ
จำได้
ตั้งแต่อายุกี่ขวบพ่อแม่บอกว่าต้องต้องใส่กางเกง
จำไม่ได้แล้วอ่ะแต่ว่ารู้อีกทีก็ใส่แล้วครับ เขาจะชอบบอกว่าไม่ใส่แล้วเดี๋ยวจะเป็นไข่ดาว
แล้วยังยังยังจำความรู้สึกที่แบบไม่ใส่ได้ไหมครับ
เออมันมา topic นี้ได้ไงวะเนี่ย นี่เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
มีพี่ล็อกกี้ร้องเพลงด้วยครับ
ผู้สาวขาโล อยากเป็นผู้สาว
อย่าเป็นผู้สาว
โอ้
ครั้งนี้ร้องได้ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ลงละช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ช่องเวลาในที่โอเค
โอเคโอเค โน
แล้วน้องตอบเป็นคนแบบนี้ไหมครับคุยคุยได้ทุกอย่าง
คุยง่ายต่อเป็นคน friendly มากครับใช่แบบอยู่กับใครก็ได้จริงๆแล้วด้วยความที่
ครับ อืม
เมื่อก่อนเป็นครู
เป็นครูสอน
teacher
เออเออ
อ่ะครับใช่
สอนอะไรครับวิชาอะไร
สอนวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อวิทยาศาสตร์
ใช่ต่อก็จะเจอเด็กแบบหลายๆรูปแบบเพราะฉะนั้นแบบต่อก็จะปรับตัวเข้ากับทุกๆคนได้ง่ายมากใช่ครับ
ครับผมแล้วทำไมแบบจากคุณครูมาเป็นนักแสดงคือมันเป็นเป็น
อืม จริงๆต่อมีแบบว่าอยากทำมีสิ่งที่อยากทำมากมายเลยค่ะแต่ว่า
ครับ
เราอ่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของครูไปแล้วหนึ่งขั้นเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือการแสดงเพราะฉะนั้นผมก็เลยวันนี้ก็เลยเลือกมาทางสายการแสดงเพื่อที่แบบตอบสนองตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยเรายังมีกำลังที่จะทำได้ใช่ครับมีโอกาสแล้วก็รีบคว้าไว้ครับ
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
ตอนที่น้องเจอน้องฟลุกเนี่ยมีเขารู้สึกว่าเขามีแบบตรงไหนที่เราอยากไป
อยากสอน
ใช่อยากสอนอะไร
อยากสอนผมไหมมีอะไรที่อยากสอนผมไหม
จริงๆไม่มีเลยพี่ฟุกแบบไม่มีเลยเพราะว่าด้วยความที่พี่ฟุกเขามีผลงานอยู่แล้วเราอ่ะมามาความรู้สึกไม่ได้แบบโอ๊ยมาเป็นครูอย่างเงี้ยครับผมมาเป็น
ครับ อืม
เอฟ ซี พี่ฟุก
ครับ
ใช่ต่อเป็น เอฟ ซี พี่ฟุกมาก่อนใช่แล้วพอมาทำงานด้วยกันปุ๊บแบบเกรงกลายเป็นเกรงเอง
อืม
แต่ว่าก็เนี่ยครับอยู่ด้วยกันไปไปมาๆก็สนิทกันเฉยเลยไม่พี่ฟุกไม่มีอะไรให้สอนครับพี่ฟุกเป็นคนน่ารักนิสัย
ครับ
ครับ
ดีใช่
แต่ต่อเขาเป็นคนที่รักเด็กนะครับแบบเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นครูอ่ะเราเห็นเวลาเขาเจอเด็กเขาอะไรเงี้ยเขาจะเข้าไปเล่น
เออ ครับ
อ่า
เข้าไปพูดคุยอะไรเงี้ยครับใช่น่ารักครับ
แล้วน้องฟลุกอยากได้แฟนเป็นครูไหม
อยากได้หรือเปล่า
ก็จริงๆก็ผมขออยากได้คนที่คุยกันรู้เรื่องมากกว่าครับใครก็ได้
ครับ
เป็นนักแสดงก็ได้เป็นคนในวงการหรือว่านอกวงการก็ได้ครับ
เป็นครูมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เป็นนักแสดงก็ได้ใช่ไหม
ได้หรือเปล่า
อืมก็ได้นะครับได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ก็ได้เหมือนกัน ครับแต่ว่าเล่นซีรีส์กับไอดอลของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกยังไงอะ
อะไรนะ
ไอดอลของตัวเอง
เล่นซีรีส์กับกับผมเนี่ยไอดอลของคุณเนี่ยคุณ
ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
รู้สึกไง
นี่เป็นแฟนคลับไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เป็นแฟนคลับพี่ฟุก
เออ
เออ
ก็อย่างที่บอกช่วงแรกเกรงมากเกรงแบบไม่กล้าเข้าซีนไม่กล้ามองหน้า
ครับ
แต่ว่าพี่ฟุกก็บอกว่ามองฟุกแบบว่าให้เป็นเพื่อนเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็ฟรีพี่ฟุกก็เข้าหาบ่อยๆมาชวนมาเล่นมาหยอกอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีใช่ก็ไม่ไม่มีไม่มีความอ่ากังวลและหลังๆมาเริ่มแบบเหมือนพี่ฟุกเป็นพี่ผมเป็นพี่ชายคนนึงอยู่คนนึง
อืม
欢迎回到泰国情报局的节目现场。本节目由好吃还不贵的泰国金苹果干 B Fruits 冠名播出，由泰国亲妈芒果糯米饭联合特约播出。现在在淘宝、拉兹大还有盒马鲜生都可以购买哟。
แต่ว่าเราเล่นเป็นคู่กันใช่ไหมครับถ้าเล่นเป็นคู่กันก็ต้องมีซีนแบบซีนจูบซีน
ใช่
love อะไรอย่างเงี้ย
เออ
love
อืม
ใช่ใช่
scene
ใช่ไหม love scene แล้วก่อนที่จะจูบอะเราแบบตื่นเต้นยังไง
love scene
ตื่นเต้นไหมตอน
คือแบบตื่นเต้นยังไง
อืม
ตื่นเต้นอยู่แล้วครับกับการที่ต้องมาจูบให้แบบคนเยอะๆดูอย่างเงี้ยมันใหม่ใช่ไหมแบบเราต้องเห็นคนอย่างเงี้ยแต่พออ่าเราเริ่มเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยๆเรียน
เออ
ใช่
การแสดงเยอะขึ้นมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันคืออ่าเขาเรียกไงมันคือการแสดงมันคือหน้าที่ที่เราต้องทำแล้วก็ เป็นความรู้สึกเป็นสิ่งสวยงามใน part ของการแสดงซะส่วนใหญ่ใช่
อืม
อืมครับแล้วน้องน้องฟูรู้สึกว่า
ครับ
จูบกับใครเป็นยังไงบ้าง
ก็จูบกันต่อแหละครับผมว่ามันไม่ค่อยเราไม่ค่อยเกรงกันเท่าไหร่เพราะว่าผมก็จะพยายามจะคุยกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนเราคุยกันจนมันเป็นความรู้สึกที่สนิทกันไปแล้วครับพี่ล็อกกี้แล้วพอเวลาเล่นด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันเลยความเกรงหรือว่าความเขินอะไรเงี้ยมันเลยน้อยลงครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมครับถ้าให้หนีไปถ่ายซีนจูบนี่กล้าไหม
อืม 我อาย
อาย
อาย
ใช่ก็รู้สึกหน้าแดงหูแดงแดงหมดเลยก็รู้สึก
อืม
แต่ว่าไม่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นหรอว่าเอ้ยฉันได้ฉันได้จูบน้องเอ่อน้องพี่ฟลุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โอเค จริงๆจริงๆก็ตื่นเต้นแต่ถ้าเริ่มถ่ายก็ไม่ใช่ตื่นเต้นก็รู้สึกอายก็
เออ
อ่ะจะจะจูบยังไงวะเออเออแบบนี้เลย
Not professional.
<laughs>
อาจจะต้อง ฝึกไปก่อนแล้วก็โอเคพอแล้ว เริ่มถ่ายได้
เออนั่นแหละเรามีฝึกบ้างไหมเราฝึกจูบสักห้าสิบครั้งก่อนเราไปไปถ่ายจริง
ฝึกจูบเหรอครับเราส่วนใหญ่เราเราไม่ค่อยจะได้ฝึกจูบพี่ล็อกกี้เรา
ใช่ใช่ต้องฝึก
ครับ
ใช้การพูดคุยกันมากกว่าแล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็ทำการบ้านกับตัวละครครับเพราะว่า
อืม
ครับ
มันเหมือนเป็น character ที่เราต้องเล่นอะไรเงี้ยพอยิ่งเราคุยกันสนิทกันมากขึ้นเวลาเราเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยความเขินความอายมันจะลดน้อยลง
ครับ
ใช่ครับทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้น
ใช่
อืมครับเรารู้สึก ลิปของเขาเป็นยังไงบ้าง
หมายถึง
รสลิปของผมรสชาติลิปเป็นยังไงบ้าง
รสชาติลิป
รสชาติลิปเป็นยังไง
แต่ว่าลิปตัวนี้ดูนุ่มๆนะฮะ
อืม
ดีใจไหม
ผมไม่รู้ว่าที่นุ่มอ่ะคือลิปหรือว่าปากผม
ฟังเขาพูดแบบ
โอ้ย
อ๋
อ๋อ
อืมไม่รู้ว่าลิปหรือปากผมกันแน่
อ
ผมว่าบาปนะบาปมากกว่า
อืมค่ะ
<laughs>
ครับผมเห็นใน ไอ จี ของน้องตอนนี้ก็เราก็ทำ business ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีมีด้วย
ที่เป็นเหมือนเป็น กระเป๋าหรือว่าอะไร
เฮ้ยใช่ใช่
แสดง
กระเป๋า
ใช่ใช่
ว่าติดตามจริง
ผมได้กดเข้าไปดูแต่ว่า
ใช่ติดตามจริง ขอบคุณครับ
ผมได้กดเข้าไปดูแต่ว่าไม่ได้ซื้อ
เศร้ามาก ใช่ช่วงนี้ก็เรา
ดูเฉยๆครับครับ
เราก็หาอะไรทำไปด้วยครับใช่ มีกระเป๋าของตัวเองครับ
ครับผมอันนี้คือเราออกแบบตัวด้วยตัวเองหรือว่าคือเรา
อืม
ยังไงครับ
ดีไซน์
ใช่ครับหามาด้วยตัวเองเลยครับแล้วก็ทำเองแล้วก็ขายเอง
อ๋อ
ครับ
ใช่
ดีมาก
แล้วทำไมแบบอยากทำใส่กระเป๋า
ผมรู้สึกว่าเราเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยบางทีเราใส่อุปกรณ์ใส่ของเยอะพี่ล็อกกี้บางทีกระเป๋ากางเกงอย่างเดียวเนี่ยมันใส่ไม่หมดเราก็เลยเออเราก็เลยคิดว่ามันควรมีกระเป๋าเล็กๆหรือว่าหลายขนาดให้เราได้เลือกแล้วมันก็บวกกับแฟชั่นด้วยครับสมัยนี้ก็คนก็ใส่กระเป๋ากันอะไรเงี้ยใช่
เพราะว่า อืม ครับ
อืม
ครับผมกระเป๋าสำหรับผู้ชายนะมันเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากๆในแง่มุมของพี่นะ
อืม
อืมจริงๆเป็นดีดี
อืม เฮ้ยขอบคุณครับ
ดี
ต้องต้องมีสักใบแล้วต้องมีสักใบแล้วเดี๋ยวผมเอามาฝาก
ขอให้ จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวเอามาให้เลย
ฝากหมายหมายถึงไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหม
ไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเงิน
ขำจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับไทยมีอะไรจะฝากแฟนคลับชาวจีนบ้าง
ให้ก่อน
อืมให้ต่อพูดก่อนก็ได้แฟนคลับชาวจีน
ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อนะครับทั้งต่อแล้วก็ฟลุ๊คด้วยแล้วก็ฝากซีรีส์ศพกระซิบ The Whisperer ให้ทุกคนรอติดตามถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกของผม แต่ก็ผมพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็รับรองรับประกันว่าเรื่องนี้จะเป็นต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนในซีรีส์วายแล้วก็คุณภาพของตัวทุกตัวละคร ความสนุกความเข้มข้น ความครบรสจะอยู่ใน The Whisperer ที่ทุกคนรอติดตามฝากด้วยนะครับ
ทางช่องช่อง
ทางช่อง Workpoint ครับ
อืม
อืม
แล้วพอยแล้วก็ที่จริงจะออกแอร์ยังไง
เราอยากให้รอติดตามเพราะว่าน่าจะหลายที่
อ่า
ทั่วนี่เลยครับใช่
ชัวร์
แพงนะหลายที่
หลายที่
ใช่แฟนคลับรอดูแฟนคลับรอดู
แฟนคลับรอดูครับผมครับก็ขอให้โชคดีนะครับผม
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้วก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะ booming มากๆเลยครับผมเป็นเรื่องแรกของน้องต่อด้วยนะครับผมสุดท้ายจะมีอะไรที่แบบอยากขอบคุณแฟนคลับชาวจีนบ้างอะไรอย่างบ้างไหมครับครับ
ใช่ใช่
เอากัน
โอเคผมนะครับก็อยากขอขอบคุณแฟนคลับชาวจีนทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่แฟนคลับก็จะบ่นคิดถึงเราตลอดนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะไปเจอทุกๆคนที่จีนนะครับผมแล้วก็จะให้พี่ล็อกกี้สอนภาษาจีนด้วยครับไว้จะไปพูดกับทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
นะ
ก็ของต่อก็เหมือนกันกับฟลุ๊ค ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูทั้งฟลุ๊คและก็ต่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่ก็ อยากให้ทุกคนแบบ support และก็เอ็นดูผมด้วยนะครับ หวังว่าเราต้องเจอกันที่จีนแน่นอนแหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่งขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับร็อกกี้นะครับ ตอนนี้รายการดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดเช็ค และ subscribe channel ของเรานะครับ บ๊ายบาย
โหน่งเนี่ยคือเริ่มมาเป็นนักแสดงเต็มตัวเมื่อเอ่อตั้งแต่ปี สองพันสิบ ค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถ้าไม่รวมช่วงที่ติดโควิดนะคะ ก็ประมาณ สิบกว่า